ท่านผู้ชมนะฮะ
Your body looking amazing when you're dancing like that.
อุ้ยแล้วนี่โคตรแพง
Girl, get up on the stage and go and
ไหลไป อุ้ยคูณยี่ ห้า เน้นๆกัน ไปครับผมหวานเจี๊ยบโมเยลเนี่ยครับผมดูวันนี้สองพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดู
back. Go ahead, pull up
นั่นแหละครับผมเน้นๆกันไปนะฮะ
your hands in the
ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกัน
never did it before. Keep your hands in the air while you drop it.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมซอมบี้นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมก็มาดูกันว่าวันนี้ทุนหนึ่งร้อยจะเป็นยังไงนะครับผมนะฮะคนดูนะครับผมมาปรับ bet กันเลยนะฮะเริ่มที่ bet สองบาทแล้วกันนะคนดูนะครับผมไป let's go นะครับผมลุยเปิดแรกยังไงครับผมคนดู มาวายมาหนึ่งช่องนะครับผมคนดูสวย scatter สองตัวนะฮะ one mode นะครับผมดูยังไง free game ไหลไปคนดูสวยคูณหกไปหนึ่งทีอือหือขาด scatter ไปหนึ่งตัวนะครับผมคนดูอุ้ยไม่มีคูณอือหือวายตัวแพงมาหรือเปล่านั่นแหละครับผมสวยเลยเพื่อนคูณห้าไปอือหือสามสิบสองบาทนะครับผมแล้วตัวแพงมาอย่างนี้อุ้ยคูณยี่สิบเบาๆครับผมสามร้อยหกสิบนะฮะไหลไปโอ้โห combo มันต้องอย่างนั้นนะครับผมดูนะฮะ super mega win ไปนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมอือหือคูณตัวแพงมาอีกคูณห้าคูณแปดไปสวยเบ็ดสิบไปเลยแล้วกันนะครับผมนั่นแหละท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหแล้วนี่โคตรแพงไหลไปโอ้ยคูณยี่ห้าเน้นๆกันไปครับผมหวานเจี๊ยบโมเยลนะครับผมดูวันนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดูนั่นแหละครับผมเน้นๆกันไปนะฮะก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมดูวายมาอีกครับผมโอ้โหคูณแปดดอกนี้เน้นๆไปอุ้ยนั่นแหละครับผมเข้าอีกไหลไปอือหือ นั่นแหละสวยเพื่อนสวย ไหลไปอีก อ้าวสวย อุ้ยแล้วดอกนี้คูณห้าสิบแต่ตัวจ่ายมันน้อยนะครับผม โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกกันไปนะครับผม เบ็ดสามสิบต่อเลยนะครับผมท่านผู้ชม ไหลยาวๆ อือหือสวยคนดู มาสแกตสองตัว มาไหลคูณสิบไป สวยๆหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมโอ้ยตัวแพงมาอีกอุ้ยดอกนี้เน้นๆไปครับผมมาดู มันต้องอย่างนั้นแหละนะครับผมหวานเจี๊ยบโมเยลกันไปนะฮะดอกนี้เน้นๆไปเลยนะครับผมมาดู โอ้โหแล้วคุณอันนี้คูณน้อย คูณมาอีกช่องนึงครับผมอุ้ยแล้วคูณตัวแพงมานั่นแหละสวยคนดู โอ้โหแต่ละดงแต่ละดอกโคตรเน้นนะฮะบอกเลย เน้นจัดนะครับผม โอเคนะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคอมโบนี้นะฮะก็พอเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ